ไส้แบกหามกำลังรับชม แต่หนูไม่ได้อยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เด็ก คือบ่คือบ่คือบ่แนบตัวไทยให้แน่น้อ สวัสดีจ้ายาย ไผไผปังเด้อ <laughs> ลงท้าย <laughs> คุณแม่ปังปังเด้อคุณแม่ <laughs> คุณแม่หยุย คือถือว่าเว้าคุยไปนำหมู่นำเพื่อนไป ไป อั่น หายเหงาเนาะ ยายเฮ็ดมาโดนอยู่เดะ มันยังน้อยญ้อนว่ายายบ่ได้ขึ้นไลฟ์ มันนั่น แนวเราบ่เคยถามคุณยายหยุยก็ทักทายเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ กดไปจั่งใดล่ะ เลยไปเห็นนั่นหมู่ ว่า โอ๊ย ส่งงานซะก่อนจั่งสิเข้าหาหมู่ คน คุณคนเดียวจ้า ผีเสื้อตัวน้อย สวัสดีค่ะ คนที่เธอ วิวทิวทัศน์ก็ดีดีเดะ คุณแม่บุญมี เครื่องจะไม่ว่า คุณแม่ยายหยุยแล้วก็ยินดีที่รู้จักเนาะ คนที่รู้ไว้ไส้แบกหาม คุณแม่ไปจั่งซี้นะ เพราะเขามีอันนี้แน่ คุณแม่เขียนครับ นางเอกมาชอบ ชอบคู่ คุณแม่เขียนครับ ไปเจอกันที่ห้องบวก ครับคุณแม่เขียนเอ๋ย พระเอกมาแล้วครับคุณแม่ แม่บุญเมียว <laughs> ว่าแม่น ว่าแม่นเครื่อง ว่าแม่นเครื่องอัน อันนี้ละแม่คุณแม่ เอ้ยดีแท้ บ่คิดฮอดบ้านบ่น้อ คุณแม่หยุยขอตัวก่อนนะคะ ขายของอยู่ค่ะเนาะ จั่งใดว่าไปตำ บัดนี้ อั่น ลางคนเราที่เคยเราไปหาก็ ก็บ่เห็นเดะบัดนี้ เพิ่นงานเพิ่นเท่าใดล่ะ สิบห้ามื้อพู้นเดะ ไม่เคยไปบึงกาฬ ว่าสิส่งงานซะก่อนว่าซั้น มันละบ่แม่นซะหั้นนะ มัน บัดหลุดไปแล้ว มัน มันบ่ได้เดะ เราเข้าบ่เป็นเนาะ เนาะ วนหังฮองเนาะ สวัสดีจ้าคุณแม่วิวัน นางเอกบ่ให้เบอร์โทรบ่ บ่ให้ก็บ่ได้ตั่ว บ่ทันก็ขอโทษเนาะบางคำ คุณแม่ อืม เบิ่งบ่ทัน ครับ สวัสดี คุณอาจารย์สะใภ้ย่า กะ กะขอบคุณเพิ่นหลายหลาย มีของฝากของต้อนเยอะแยะตามเวลา ขอตัวทำงานก่อนนะคะแม่ จ้า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ถามคุณยายหยุ่ยก็ทักทายเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ อยู่ประเทศนอกพู้นตั่ว <laughs> อยู่ อยู่อิตาลีพู้นเนาะ โอ้ ไปทำงานบ่หรือว่าจั่งใด หรือไปกับ ขอบคุณค่ะ เพราะทองหลางตอบกลับบุญมี สวัสดีค่ะ ยายหยุยจ๋าเนาะ ย้อนคืนมาน้ำไหลกลับคืนเนาะ ยายก็เลยบ่ คนที่เธอรัก อิหยังนี่ น่ารักกะดอก มันสิเป็นอิหยัง เราพับไว้เลย <laughs> เด้อ เด้อคนที่เธอ เธอชอบ ทุกอย่างก็จะมาเองค่ะแม่ ยายก็ว่าจั่งนั้นก็พยายามเฮ็ดไปเนาะ แม่ยายหยุ่ย ว้าว เว้าอั่น เลาเว้าม่อยม่อยหั้นนะ เว้าบ่เป็นพิษเป็นภัย เพราะว่าบ่มีฝนเนาะ คุณแม่เขียนครับ นางเอก รูปสวยน่ารัก ลูกอยาก คัน คันเรา คันเรารู้แล้วเราแกล้งเฮ็ด เออ อาจจะผิดเนาะ อันนี้ เลา <laughs> ยายเบิ่งอันนี้เพิ่นละ สวัสดีจ้า คุณบ่ทันก็ขอโทษเนาะบางคำ คุณแม่ อืม เบิ่งบ่ทัน <laughs> ยายยายยังอยู่ปปหนึ่งทับแปด ไปยามใดก็หลงทีปหลงแดน ไปบ่ถึงเพชรบูรณ์จักเทื่อเว้ย ยายหยุยจ๋า เออ คุณแม่คำผิวแล้วกัน สวัสดีคุณแม่ยายหยุยคือกันเนาะ คนที่เธอรักเท่านั้นแหละเนาะ ต่อไปหั้นก็ <laughs> ปล่อยมันไป เนาะ เนาะ สวัสดีจ้า คุณพ่อสำ บ่ เพิ่นบ่เว้าบ่จาเนาะ คุณแม่น้อย สวัสดีจ้าคุณ เออเราตอบกลับคุณว่า สวัสดีครับ คุณแม่บุญมีเอ๋ย แล้วก็ตอบกับคุณแม่บุญมีเนาะ คุณแม่บุญมีตอบกับคนที่เธอว่าเป็นคู่ล่ะ คุณยายหยุยตอบกับคนที่เธอชอบคู่ สวัสดีครับ นางเอกคนเดียวในดวงใจ โอ้ คือดีแท้วะ <laughs> มายืมมายามมาเบิ่งแหน่ถิ่นกำเนิด <laughs> ถิ่นกำเนิดนะจ๊ะ อย่าลืม ตอบว่าคนที่เธอชอบชอบคู่เนาะ สวัสดีค่ะ คนที่เธอรัก สวัสดีใหม่ค่ะ ควงควงกับเจ้าสาววะ แม่นบ่ ฝนตกฟ้าฮ้อง ใครแน่อยู่บ้านนี่เป็นเงียบมื้อนี้ คนที่เธอรักตอบกับทองหลาง สวัสดีครับคุณ สวัสดีครับ นั่นลูกจอยเอ้ย มันเย็นก่อน <laughs> สดบ่ได้เลยมันเย็น <laughs> โอ้ย ลูกจอยเอ้ย ครับ สวัสดี จ้า เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังแรงใจเนาะคุณแม่บุญศรี ขอบคุณเจ้าหลายๆ โอ้ยสิแม่นอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวเห็นเสื้อขาวแมบแมบแมบลัดธงมา ไม่ดี ฟังความแม่ว่าบ่ล่ะ ลูกจ่อย ฮะ ยายบ่นำยายเนาะ มัน มันไปไสก็ ก็คิด คิดนำเพิ่น เดี๋ยว เดี๋ยวอิหยัง โอ้ย ไปแล้วบ่เห็น คนที่เธอรัก นั่นบ่ถูก อ่านบ่ถูก คุณแม่ คุณแม่ยายอยู่แล้วก็รักๆกอดๆ สวัสดีใหม่ค่ะ <laughs> สวัสดีหลายๆเทื่อเนาะ สวัสดีจ้ากอดๆ อันบุญมีนี่ อันต้อง ต้อง ต้องใส่นามสกุลพร้อมนะคุณแม่ยุ้ย เพราะว่าอันบุญมีสองบุญมี ก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นแล้ว แม่นบ่ ยายฮอดแล้วบ่ฮึใดมื้อนี้ คุณ คุณพ่อใหม่นี่เลาเป็น เลาเป็นตัวกำลังยายยุ้ย ว่า